สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ จะหกโมงเย็นแล้วมาดูดูแดดกันแสงแดดเพิ่งเห็นนะเนี่ยวันเนี้ย ว้าว แสงแดด จ้าเลยนะครับ ยามเย็นนะครับ วันนี้ฝนคงไม่ตกนะครับ ที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างครับ สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างก็ ถ่ายลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราได้รับชมกันด้วยนะครับ เป็นไงครับ ยามเย็นแดดส่องมา เห็นแสงนั่ง ทำงานอยู่เห็นแสงแบบโอ้แสง แสงจ้าเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ นำบรรยากาศยามเย็นมาฝากครับ มาส่งกำลังใจนะครับ สู้ๆกันต่อไปเนาะเห็นคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว เขาได้เหรียญได้ ผลประกอบการแล้วเนาะก็โอ้โหก็เยอะนะ เราทำงานตั้งสองสามเดือนละมั้งกว่าจะได้แบบเขาเนาะ ถ้าอย่างนั้นเรามีโอกาสแล้วก็ สู้ๆกันต่อไปครับ ดูแนวทางดู เดินตามทางที่ผู้ประสบความสำเร็จเขาทำนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำนะครับ สู้ๆกันไปเนาะ ก็ช่วยกันเนาะสามัคคีคือพลังนะครับ มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน มีอะไรดีๆ มีอะไร อ่า ก็มาบอกกันกล่าวกันแนะนำกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้กันต่อไปเนาะ ท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ เหนื่อยก็พักหนักก็วาง แล้วก็ มีแรงแล้วก็สู้กันต่อไปนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับทุกคน ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับ ทำไปเรื่อยๆเนาะศึกษาข้อมูลไปด้วยนะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็ผิดกฎผิดระเบียบก็ ทำลงไปแล้วมันจะเสียเวลานะครับ ก็ให้ศึกษาข้อมูลกันนะครับ ทำให้ถูกทางดูผู้ที่ประสบความสำเร็จ ที่เขาทำ แล้วเขาได้ เขาประสบความสำเร็จเนาะเราก็เดินตามรอยเขานะครับ เดินอย่างคำที่ว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่ หมาไม่กัดนะครับ ก็เดินเดินไปทางที่ถูกเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ มาส่งกำลังใจครับ ยามเย็น คลิปนี้เป็นคลิปยาวเนาะขอก็ดูกันให้จบนะ นำบรรยากาศสวยๆยามเย็นมาฝากครับ สู้ต่อไปเนาะชาวเรียวของเรา ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆครับ สู้กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ